มาแล้วดิมาแล้วนี่ตะกิวไปไหนตะกิว
นะครับ
ไอ้นี่ใครวะไอ้กบปะหรือไอ้เวอร์หรือใครไว้เนี่ย
ไอ้ปอนไอ้น้องปอน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตระกูลน้องมันไม่อยู่เลย
ไปไหนวะ
ไปนอนกัน
พี่มึงไปไหน
ไหนเลขอะไรเลขอะไร
นี่ไงน้องกบมาแล้ว
เลขหนึ่งหกหนึ่งห้า
น้องกบมาแล้วรออยู่ พี่ตั้มยังไม่ขึ้นโก
ไหนเลขอะไรอีกอ่ะ
ไม่อยากขึ้นโก เพราะว่าเราจะคุยกันประชุมลับวันนี้มันศุกร์ใช่ไหม
ผมจะติดอยู่แล้วให้ผมปิดเสียงไหมนี่
ไม่ปิดไม่ปิดเปิดเลยชิว
ประชุมลับแล้วไม่ไม่อยาก stream
คืออะไร
ประชุมลับไม่อยาก stream ก็บอกพี่ชาย
เฮ้ยมีเรื่องอย่างงี้
ไม่มึงมาเหรอ
จีนให้พี่ขายเปล่าให้พี่ขาย
ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหยี
มาแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยนี่ติดใช้คำหยาบเคยตัวมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนใบกับมึง
เหี้ย
โดนแล้วตอนนี้โดนแล้ว
กับกับกับผู้หญิงพูดเพราะเสียงหวานตบหน้าให้หน่อยไอ้สัตว์
เฮียเกือบตายดีนะพุกได้อันนี้สามปี
ไอ้ได้ข่าวไอ้ตี้ตี้นายไปเล่นไม่ค่อยได้หรอหรืออะไร
ไม่ได้หัวร้อนจัดเลยเฮีย
ตี้หานี่หว่า
ดิกากไอ้เหี้ย
ดีดีดีไอ้เหี้ย
หัวร้อนชิบหาย
ประธานสภาไหมมาพี่กิวอ่ะเดี๋ยวพี่กิวมาเร็วรอพี่อยู่เนี่ยเอาพี่มาแล้วนี่ว่า
แต่งตัวเต็มยศเลยเนี่ยดูเกงพับขา
ไอ้บัตรไปไหนวะไอ้บัตรอ่ะ
ไว้เตะหน้าไอ้บุ๊ก
ไอ้ตาไอ้บัตรอ่ะ
กูไม่รู้กูเรียกมันแม่งขายโทเทมอยู่ในบิโอซูป่ะไอ้เหี้ย
ป่วยใครใส่เท้าไฟไว้สัตว์มานี่ดิ
ไม่อะอย่างนี้ไม่ไม่ใช่หรอกแต่ว่าเกมพับขาด้วยเหี้ยมีสไตล์
เฮ้ยไอ้กบใส่ฮอกแชมบ้าเฉยเลย
ป่วยขาเกมพับขาไอ้นี่ขาสั้นนะ
น้ำท่วม
บุ๊กดีๆเดี๋ยวก็ขับรถไปกับ
ช่วยหน่อยนี่
เล็กเกี่ยวพับขา
ดูดิจะจะเรียกข้างนอกจะเรียกข้างนอกอีก
รู้บ้านแล้วอ่ะเล่นนอกเลย
มาพี่มา อันนี้ครบยังวะ
มามาเรามีแค่ระดับผู้นำมีเท่านี้เพราะว่าเหลือแค่นี้
มึงไปตามน้องไอ้น้องม่อนมึงมาเลย
บอสครับทำไมบอสไม่มาเข้าร่วมวงประชุมอะครับ
น้องม่อนเดี๋ยวมันจะพาน้องปีเตอร์มาเบรกก่อน
อ่ะที่ที่จะถามเนี่ยคือวันหนึ่งอ่ะจะรวมกี่รอบสองรอบไหมสองรอบ airdrop หรือรอบเดียวอ่ะคุยกันง่ายๆเลยเอาแบบที่มาได้อ่ะสองรอบไหวไหม
สองรอบ
เล่นอะไรพี่ช่วงพี่ไทม์ก็เล่นเล่นไปกิจกรรม
สองรอบสองรอบ
ไม่ไม่มึงอย่าพูดว่าเล่นหมดมันไม่เล่นคือเราต้องคุยกันแบบชัวร์ๆหนึ่งก่อน
สองรอบสองรอบ
มันมีสามทุ่มป่ะ
ทุ่ม
เออ
เอารอบเดียวเถอะพี่
ก็สาม
รอบคนอื่นอ่ะผมว่ารอบเดียว
สามทุ่มกับเที่ยงคืนไงสามทุ่มกับเที่ยงคืนไง
เอาเอาแบบอยากได้แบบชัวร์ๆขอวันละรอบได้ไหมสามทุ่มอ่ะอย่างน้อยอ่ะสามทุ่ม ได้ไหมตรงนี้
เอาจริงๆพี่อย่าถามตรงนี้เลยตรงเนี้ยแม่ง
ตรงเนี้ยเออ
ไม่อยู่ไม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 ่คืออย่างน้อยอ่ะกูมีพวกมึงอยู่เท่ากับว่ากูอ่ะมีคนประมาณเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะไปนี้เข้าใจไปกับกูแล้วไงแล้วอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราก็บอก
ช่วย
เพราะอีกครึ่งหนึ่งมันก็มันก็เพื่อนเราทั้งนั้นแหละ
ใช่
เออถูกไหมมันก็พวกไอติ่มพวกตองมันก็พูดกันไม่ได้พูดยากอยู่แล้ว
อันเดียวพอถูกป่ะพี่สามทุ่มใช่ไหม
เอออ่ะมีใครจะอะไรไหมไม่ไม่ติดใช่ไหมสามทุ่มลูกเดียว
เราต้องเล่นห้าทุ่มไปดีเราเล่นเที่ยงคืนได้ดีเราจะเอาเก้าเก้าห้าศูนย์ให้จิน
โอ้ยถ้าเกิดพูดถึงของรางวัลตรงนั้นมึงต้องเล่นทุกอันแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวเราจะเล่นเราจะรันจะบอก
ไม่มีหรอก
คุยกันแล้วให้ผม
เวอร์เล่นได้เปล่าตะเวอร์ตะเวอร์อยู่ไหนวะตะเวอร์คนไหนวะ
เงียบ
ได้ได้อยู่ได้อยู่พี่
ได้เปล่าได้ได้อยู่
ได้อยู่
ได้เปล่าได้เปล่าสามทุ่มเอง
ได้อยู่
ได้ไหมพูดเลย
น่าจะได้พี่ถ้ามีอะไรจะผมจะบอกก่อนถ้าสมมติ
เออ
ไม่ว่าง
โอเคงั้นก็สามทุ่มอ่าวันพักมีไหมต้องมีไหม
เรามีหรอกแค่สามทุ่มรอบเดียวไม่ต้องมีหรอกวันพักอะ
ใครไม่อยู่กันลาง
เออใครไม่อยู่ก็ก็ก็บอกไว้แค่นั้นพอแล้ว
อ่า
ส่วนมากเราก็เป็นนักเล่นเกมมาอยู่แล้วถูกป่ะ
เออไม่ได้ไปไหนหรอก
เราก็บอกทุกวันเลยว่าไม่อยู่ไม่อยู่
อ่ะแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องของคนใน slot story อย่างคนที่ไม่ว่างหรืออะไรอ่ะให้ให้กลัวออกเลยไหม
ออกเลย
คือคือยังไงพี่
ก็ก็อย่างเช่นตันตอนนี้ที่มันไม่ว่างหรืออะไรเงี้ยคือก็เอาออกไปเลยแบบให้มันเป็นคนแข่งไปคือเอาแต่คนที่เล่นมารวมกันอ่ะเอาแบบนั้นไหม
ก็ได้
เออเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเพราะว่าถ้าเกิดจะกลับมา run หรือจะกลับมาเล่นอ่ะคือกูไม่อยากให้แบบคนครึ่งหนึ่งรอคนกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนแบบ กูไม่อยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมานั่งรอแบบ
อ่าร
อเวลาอะไรเงี้ยคือมันมันบางทีมันก็ทำให้คนที่มันอยู่อยู่แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขี้เกียจเล่นอะไรเงี้ยแบบเออ มันกลายเป็นว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็แบบคอยเล่นอ่ะไอ้บอสว่าไงมึงพูดเลย
พูดเลย ไม่ต้องกระซิบบุ๊ก
ไม่
ไอ้บอสว่าไงไอ้บอสว่าแบบนั้นไหมน้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาไงเนี่ย
อันนี้อันนี้แต่พี่แต่จริงๆนะคือแบบถ้าตามได้ก็ตามหมดอะเพราะว่าถ้าสมมติสมมติตอนนี้สล็อตมันเต็มใช่ไหมแล้วพี่เอาคนเข้ามันก็ต้องเสียค่าออกออกร้อยล้านหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ยมันก็ลำบากอยู่นะ
ไม่บอกให้มันมาออกได้ไม่ไม่มันยังว่างอยู่ด้วยซ้ำตอนเนี้ย
งั้นก็
ตอนนี้ก็น่าจะมีสมมติถ้าถ้าเกิดจะมีก็คงมีในในในรายชื่อจะมีใครวะมีในโตมีกัปตันที่น้องไม่ว่างแล้วมีใครอีกวะมีใครจำรายชื่อได้ปะ
มันเวล
เราที่มันตามได้ก็ยัง
เรียวพี่ออกไปแล้ว
มีมีคนมาคัดด้วยนะ ให้เรียกมาเลยป่ะพี่ตั้มโหดโหดโหดอยู่จากฮิโรชิชื่ออะไรวะ
แซมเหรอเอาดีๆชื่ออะไรซันนี่
มาเตียน
ชื่ออะไรวะชื่อโซวะโซโซวะ
โซอะไรมึง
ซอยซอย
ซอยไหน
ซอยซี่
ที่ไหนไม่มี
ดี
เออไม่รู้
ชื่อนั้นจริงชื่อ
ๆหมดไหมล่ะ
โหดมันก็เป็นอ่ะไอ้บอสไอ้บอส test แล้วดิ
แล้วไอ้โฟกอ่ะพี่ไอ้โฟกอ่ะไอ้โฟกก็เล่น
ไอ้โฟกไอ้โฟกเล่นได้นะกูว่า
ต้องต้องถามอ่ะ เพราะว่าแบบถ้าเกิดกูพูดตรงๆเลยว่าคือสมมติเล่น
เล่น
story แล้วต้องแบบถ้าไม่มีตันหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบมันต้องรอบ่อยๆหรืออะไรพี่คิดว่าแบบ มันก็จะกลายเป็นว่ากูจะเสียคนอื่นที่มันอยู่ไปแทนแล้ว
มีสามคนที่ถ้าถ้ายังไม่ชัวร์พี่สามคน
เออก็เดี๋ยวกูไปถามแต่ว่าถามไปแล้วแหละ
ว่า มันไม่ได้มันไม่ได้เล่นจริงจังอ่ะที่
ไม่เอาแล้วไอ้ที่เวอร์เสนอ
พี่ตั้มว่างี้ไหมคนคนที่ไม่เล่นแบบไม่ได้จริงจังหรือว่าเล่นสองเมืองอ่ะเอาพี่เอาออกไปเลยไหมแล้วก็เอาพวกพี่เจอมาไหม
อยากได้นะกูว่าสล็อตมันพอได้นะไอ้มีใครเจอกับซาโบใช่ปะ
มีไม่ใช่ทาโบมันมีก็คนในพวกพวกเพื่อนผมเนี่ย
นิวเยียร์
ใช่ก็พวกที่เล่นสเต็ปโหดนั่นแหละพวกไอ้ฮาวพวกพี่เจอ
สมมติอย่างตอนเนี้ยที่
แบบเอาเอามาแบบให้มันดูแบบว่าแก๊งมันอันเนี้ยแบบว่ามีคน
ตามจริงมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นสมมติถ้าเกิดเรารวมกันแค่ช่วงเวลาหนึ่งใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่กูต้องการจริงๆคือกูกูอยากเริ่มกลับมาเล่น story เลยเว้ยคืออย่างน้อยอ่ะเราต้องเราต้อง warm อ่ะพอเรากลับไปเล่นตอนนี้ไม่มีทางไหนจะแบบมือปืนที่ตำแหน่งมันเปลี่ยนแน่ๆแล้วหนึ่งคนอ่ะเพราะว่าเมื่อวานที่ถามไปก็เห็นอยู่ต้องแบบมันช่วงนี้ไม่ว่างต้องรอเป็นเดือนหน้าอะไรเงี้ยคือ
พี่ดำ
มันเท่ากับว่าแบบมันไม่ได้เต็มมันมันเต็มที่ไม่ได้ไงเออว่าไงมี
พี่อยากพี่อยากได้คนเล่น story หรืออยากได้คน run บวกเล่น story
ก็ต้องเป็นคน run บวกเล่น story อยู่แล้วพอพอเขาจะ run แล้วอ่ะพอพี่จะ run แล้วถูกไหมล่ะ
ถูกก็คือกูกูกูอยากกลับมาเล่นลี่ให้มันเป็นแบบโนหนึ่งอีกเหมือนเดิมอ่ะตอนนี้มันไม่ได้เป็นเราแล้วไง
ไม่ไม่เอาเอาเอาแค่ให้แค่สล็อตเดียวอะที่ตันอะต้องมีไว้ไม่งั้นไหวยากปืนอะต้องว่าง
แต่น้องมันไม่เล่นแล้วทำไงอ่ะ
ไปเลยหนึ่ง ก็ก็ให้มันปล่อยปล่อยยาวเลย
มานี่มานี่มานี่ไอ้บอลมานี่มานี่มานี่
อันนี้จริงยี่สิบ
แป๊บนึง
แล้วก็ให้ให้
ไม่ไอ้บอลมึงมานี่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 
ไอเบลไม่เสนออะไรเลยหรือไอเฮียเสนออะไรเวอร์เวอร์เขามีมีคนบอกให้พี่เสนอให้พี่เสนออะไรดีน้อง
ไปนะ
มีคนบอกให้พี่ไอไอบอกมันบอกว่าพี่ไอเบลมันไม่เสนออะไรเลยหรืออะไรเนี่ย
ใครนะ
คนดูมันบอกว่ากูไม่เสนออะไรเลย
อ๋อไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยผมก็ขี้เกียจเลยนะ
เอาเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้เลยเหรอไอ้สัตว์มึงมั่นใจปืนมึงปะอะไรครับไอ้เหี้ยกูอยากเล่นไม้
เออชุบชุบไม่หน่อยไม่มีไอดี
เอ้ยมามามาขออีกนิดนึง มีมีคนมาขอ test กับเบลคนนั้นจะเอาเข้าไหม
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ชุบให้หน่อย
ซอส
ไม่เอาเอาเอาพวกเอาพวกอันนี้ก่อนก็ได้แต่เจอ
พวกพวกแต่เจอแต่เจอไม่มีคนไอ้เวอร์ไปถามมาดิ
สี่ห้าสามสี่คนอะ
ถามถามเอาชัวร์มาเลย
พี่พอพอถ้าสามสี่สามสี่คนอะพอ
พี่จะเอาใครออกบ้างอะตอนนี้
แล้ว
ก็เดี๋ยวพี่จะไปถามอีกทีนึงก่อน
แล้วไอเนี่ย
แต่ตอนนี้มันว่างอยู่แล้ว
เพราะว่าเอาง่ายพอพูดตรงๆเลยนะ สมมติถ้าเกิดสล็อตกูเต็มปุ๊บกูจะไปหาวอร์มคือกูอยากเล่นอ่ะ
แล้วพี่ตั้มไอไอคนที่มาคันเนี่ยมันมันเล่นตลอดไงไอพวกเนี้ย
ไม่เอาคนนั้นนี้ดีกว่าคนรู้จักก่อนคนใกล้ตัวก่อน
ก็รู้ก็หมายถึงว่าถ้ามึงอยากได้คนเล่นน่ะ
คนเล่นกับคนรู้จักถ้ามันเล่นเราก็เอาอ่ะเพราะว่าเอาพูดตรงๆอ่ะในเมืองอ่ะอ่ะเราคุยกันแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ เรารวมกันในแต่ละวันอ่ะหนึ่งครั้งใช่ปะส่วนมึงจะเล่นร้านหรือมึงจะแบ่งตี้ควยอยากเล่นควยแล้วก็เล่นไป แต่ว่าถ้าเกิดมีตีแบบสมมติมีในห้าวันน่ะแม่งมีตีสี่วันหรืออะไรอ่ะแล้วก็คือมันเล่นได้ทุกวันอ่ะอย่างนี้ก็โอเคแล้วมึง get ปะเราไม่ต้องไปหนักที่แบบ ต้องไปนั่งเล่นร้านแบบ โอเค เดี๋ยวเราเข้าหลังรีปุ๊บเข้ามาเล่นถึงเที่ยงคืนหรืออะไร คือกูไม่ได้ต้องการนะแต่กูแค่ต้องการว่าสมมติถ้าเกิดเรามี story หรือว่าเราเรามี story ในในทุกๆวันเนี้ยเราเล่นได้เราเรา
เหมือนว่าอยู่อยู่ดีๆแล้วมีแล้วมีปุ๊บก็เล่นได้ปั๊บถูกไหม
ใช่ใช่
ไม่ต้องมาถามว่าว่างไหม
เออไม่ไม่ต้องมาถามว่าแบบว่าต้องไปเล่นตรงนั้นไหมตรงนี้ไหมหรือว่าวันนี้ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า อยากอย่างน้อยมันก็แค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าเกิดพูดเรื่องงัดร้านหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดกูถามพวกมึงอะว่ามึงจะทำอย่างนั้นไหมหรือมึงจะทำไปทำไมหรืออะไรมึงมึงก็บอกกันได้เพราะปกติมันก็ตั้งตี้เล่นกันเองอยู่แล้วพวกไอ้กบมันก็มีเพื่อนของมันเข้ามาอย่างตี้บอสก็มีเล่นกันแค่พวกมึงอยู่แล้วคือมันไม่มีเหตุผลที่ ต้องรวมคนทั้งหมดที่แบบมันจะมาเล่นอ่ะสมมติเราเรามีกันแค่นี้ปุ๊บ เราไปเรียกไอ้บัสมาเล่นหรือว่าเราจะไปเรียกคนนั้นคนนี้มาเล่น ตี้มันก็เต็มอยู่ดีอ่ะ get feel ป่ะแต่ว่าอย่างน้อยถึงบอกว่า ในในแต่ละวันอ่ะมันมีหนึ่งวันในหนึ่งช่วงเวลาที่รวมกันแล้วก็สมมุติถ้ามันมีตีตอนไหนหรือใครอยากจะเอากับเราเราก็เล่นเล่นได้มันก็โอเคแล้วก็แค่แค่นั้นเลยที่ต้องการเพราะว่าอย่างก่อนหน้าเนี่ยสิ่งที่พวกมึงเจอคือ เล่น story ต้องถามคนมากกว่าห้าคนว่าเล่นได้ไหม แบบมัน คือคือมันคือมันไม่ได้ไปไหนแต่ว่ามันมีตรงนั้นมีตรงเนี้ย เออมันไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นมาตั้งแต่เริ่มคือมันเป็นการยอมรับของ กูแล้วก็พวกมึงหลายๆคนตรงเนี้ย ว่าเออตั้งแต่แรกว่าเอามาเล่นแค่รีมันก็เลยเป็นภาพที่แบบ เออต้องรออย่างนั้นยังต้องรออย่างนี้ กูเลยมองว่าแบบยิ่งตอนเนี้ยเราไม่ได้เล่นเยอะเราแบบมัน มันก็ยิ่งนำไปเรื่อยๆได้อะเออเพราะมันก็ มันก็เก่งกันอะคนรอบตัวที่ไอ้แบบสภาพแวดล้อมที่สตาร์มันก็ไม่ใช่แบบแค่แก๊งแก๊งเดียวที่ มันเล่นอยู่ตลอดแก๊งอื่นมันก็เล่นไปเรื่อยอะ อย่างเมื่อว่าไอ้คนที่มาบรรทายบอสคือใครนะไอ้แก๊งเซอร์เขามาพูดกับบอสเหรอ
พูดกับไอ้บัส
เออกูกูก็อยากเออกูก็อยากนี่เหมือนกันเขาก็ ดูเออดูดูมีภาพไปแล้วอะมันมีมันมีหลายแก๊งให้เราเล่นอะที่เรายังไม่ชัวร์เลยเว้ยตอนเนี้ยยิ่งไม่ได้เล่นเยอะเรามีข้ออ้างแน่ถ้าเกิดเราไปเล่นแล้วแพ้เลยหรืออะไรเลยมันต้องวอร์มอะงั้นก็สรุปประมาณนี้ก็คือรวมช่วงรวมวันหนึ่งอะรวมรอบหนึ่งสามทุ่มเล่นในรอบใหญ่เจอใครหรือไม่เจอใครก็อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็จะได้เจอหน้าแล้วก็คนที่มันไม่เล่นเออแล้วก็คนที่มันไม่เล่นเออคนที่น้องที่ไม่ว่างหรืออะไรก็เอาออกไปก่อนแต่ก็อยู่ที่แข่งอะไรเหมือนเดิมหรือจะคุยไงเพิ่มเติมก็เดี๋ยวก็ว่ากันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรเดี๋ยวกูจะไปถามมันอีกทีนึงว่ายังไงแล้วก็มูดแก๊งภาพแก๊งก็นั่นแหละถ้ามีเล่นก็ลั่นอ่ะแค่นั้นเองส่วนเล่นล้าเล่นกิจกรรมคุยอะไรก็มันแล้วแต่ตี้มันเล่นได้แค่ห้าคนอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้ในสล็อตมีใครจะเข้าอีกไหมพี่ตั้ม
ประมาณนี้ของพี่ไม่รู้ว่าดาไฮมันดูไม่ค่อยว่างของมีใครว่ากูตกหล่นใครปะวะของคนใกล้ตัวของเรา
ไม่มี
ไม่น่ามีแล้ว
ผม
มันก็คือ
ไอบิวไอบิวก็ไม่ได้เล่นแล้ว
มันขาดแค่มันขาดสามแล้วก็
ไอบิวไม่ได้เล่นแล้ว
แล้วก็คนที่ออกอีกสองใช่ไหมพี่ตันไอ้ไอ้ตันกับพี่โตใช่ปะ
ใช่น่าจะใช่
เป็นห้าใช่ไหม
ประมาณนั้น
ถ้าห้าจะได้เอาฝั่งนู้นทั้งหมดเลยนะ
มีคนนึงอยากได้จากฮิโรชิอาจจะสี่คนชื่ออะไรวะชื่อแซมอะ
ชื่ออะไรนะ
บอกว่าชื่อแซมแซมกับซันนี่เวลลี่อ่ะ
โอทันนี่ยังก่อนเลยพี่เห็นนะไปหลายเก่งจัดเลยนะ
เอาถ้าไปหลายเก่งก็ไม่เอา
อย่าเลยพี่
แซมเฉย
เปียกอ่ะมันจะมาไหม
เปียกพี่ต้องถาม
มันพูดชอบปั่นอ่ะ
พี่พี่ต้องคุยกับมัน
ไม่ถ้า ถ้าถ้าหมวกเริ่มถ้าหมวกเริ่มเลยกูเริ่มจากครอบครัวก่อนเลยนะเพราะกูโจทย์เยอะด้วย
ฮะ
ยาว
ดิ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 
ฮะบูพูดอะไรนะ
อารมณ์พี่พี่ดูสล็อตให้หน่อยได้ไหมดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ได้ไหม
ตอนนี้
พิมพ์ให้
ดูตอนนี้
ได้บอก
มันมันมันต้องไปหน้าสภาอ่ะ
มันเฮ้ยมันเอาเดี๋ยวละ
เดี๋ยวรอ
มันเออเอาเดี๋ยวละดูดิ
ตามพี่ตั้มไปวันนี้ผมมีตีนัดไปกัน
เออเข้าใจ
เออผมไปนะพี่ตั้ม
ไปไป
ตามนั้นนะตามตามตามนั้นเลยพี่ตั้มเอาเอาตามนั้นเลย
เอาตามนี้นะโอเค
ก็ไปแดกเหล้าแดกอะไร
ไม่แต่ว่า
ดอกนี้
ตอนนี้สล็อตอะสล็อตอะว่างสาม
เออ
ไม่ก็ออกสองว่างห้าไง
มึงตีไปว่างห้าเลย
เออหมายถึง
มึงกองมาเลยใครจะเข้าใครจะคุยอะไรอ่ะเอาเอามาวางไว้ก่อนเลยใคร
เอา
เอามาเลยนะ
ไม่ได้กี่คันนะเดี๋ยวก็ไปเอาอะไรเข้ามาอีกโปเปอร์อะไร
โปรเตอร์ขอความแรงนะโปรเตอร์โหดมันแรงอยู่แล้วป่ะไอคนที่ชื่อลูเปอร์ก็น่าจะแรง
เป็นพ่อมึงเหรอ
เพราะผมว่าแม่มึงลาวเธอเธอพี่เธอ
เดี๋ยวเล่นกันเรื่อยๆกูว่าไม่ก็ได้เล่นแหละ
เอาเอาเลย
ถ้าถ้าพี่มองไม่เห็นปืนถ้าพี่มองไม่เห็นปืนนะ
เอากับใครอ่ะ
พี่มองมาอย่างงี้ดิ
ถ้าพี่มองไม่เห็นปืนนะพี่มองผมแค่นั้นนะ
ส่วนแม่งทุกแก๊งอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนผมอะไอ้สัตว์
ได้ได้หมด
มือปืนมือปืนผมอะ
อยากแพ้แล้วก็แบบขึ้นมาอีกอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอ skill ตะภูมิได้มาปุ๊บเล่นเลย
พี่แค่เติม point ผมห้าสิบทูพอ
ทำไมอ่ะโปรล็อกอ่ะ
เติมเข้าเว็บไม่ไม่ได้ไม่ได้ล็อกขนาดนั้น
ปรับ smooth เป็นฮะ
ปรับเป็นครับ
เพื่ออะไรเดี๋ยวโดนนี้
แต่เวลามันดูดแล้วแล้วพอแบบมามา skip frame ต่อ frame มันมันเห็นชัดเลยเนาะพี่ไม่ว่าจะมันจะ smooth แค่ไหนใช่ปะ
มันก็อยู่แล้วเปล่า แต่แปลกเนาะวัยรุ่น FiveM ก็ยังเอาลงหน้าเฟซกัน
ไอเล็กมันเล่นได้ไหมเนี่ย
จริงนะจริงนะเห็นเยอะ
เออ
แล้วกูใช้ทรงผมอ่ะกูขอไปเปลี่ยนทรงผมก่อนได้ปะ
ใช่ใช่
รู้มันวะต้องถาม
ใช่คุยเลย
อ๋อเฮียอะไรอ่ะ ไอ้ควายชอบโทรปลุกกูเว้ยไอ้เฮียรำคาญจัดเลยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยตามไอ้เหี้ยชวนเล่น
คนนอนไอ้เฮีย
คุยเลยเสียงอ้วนมาแต่ไกลเลยไอ้เหี้ย
เล่นร้านป่ะพี่
เจอคอลินเฟสว่ะ
เยอะนะ
เยอะปะ
เยอะ